โอ้อุ้ย เจอหินครับเจอหิน โอ้ <laughs> งัดไม่ไหว <laughs> งัดหินไม่ไหวครับ โอ้งานหินนี่ก็เรียกว่างานหินนี่ มีแต่หินเลย โอ้ ดูเข้าเกียร์ <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาดู ออยจะขับขึ้นตรงนี้ไหวไหม เคยขับแต่รถแรงๆแล้วมาเจอเฟืองเร็วนี่จะเป็นยังไง แต่จานชูใส่ให้ไม่เยอะนะ ใส่ให้พอประมาณครับ โอ้ มีแต่หินเลย ฝนจะหยุดฝนหยุดตกประมาณสักสองสามวันนี่คืออยู่นะ แต่หน้าฝนเราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน โอ้ โอ้ มีแต่หิน <laughs>
โอ้อ่ะ นี่ก็โทรศัพท์ก็เรียน
หินเล็กหินใหญ่ มีแต่หินมีแต่หิน
ฮัลโหล ไอ้เสียงนอน
<laughs> เพิ่งจะมา
กูจะมา
นั่นแหละ
มาต้นเป็นกล้องนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไหวหรือไม่ไหว ดับหรือไม่ดับ อีกเมื่อกี้นึง ถ้าออกตัวไม่ดับนี่คือว่าแน่นอนครับ ไป เออดูเข้าเกียร์ดังกรึบว้ามาแล้ว ทำเล่นๆไม่ได้ รถคันนี้ เออ เดี๋ยวประงัดดับตรงนั้นอีกแหละ
ลุ้นฮอเลย ไม่ได้ลุ้นแล้วลุ้นลุ้นออกตัว เอาเองเอาเองเอาเอง
รถคันนี้ขับยากเป็นเฟืองเร็ว คือออกตัวนี่ต้องแบบ ปล่อยคลัตช์แล้วก็คันเร่งพร้อมเลยอ่ะ
กูเนี่ยนางอ่ะอ่าเกที่ของจีวร
เออ
กูเนี่ยเลย กูเจ๊งเลยพูด
เรือเลยแบบ
ตัวเอง จับดูโชว์อยู่เลย
คันเร่งกับคลัตช์นี่พร้อมกันน่ะ
เขาเรียกเรียกรถไปน้ำดิ
เอาไปสาแก้วแล้ว โอ้
เดี๋ยวมันตอนนี้คุณกูไปส่ง
งัดไม่ได้ก็ไม่ต้องงัด โอ้ <laughs> โอ้ยจะทำทางไปเอาดินไม่ได้แล้ว มีแต่หินครับ โอ้ เจองานยากงานซะแล้ว
ตัวเด็ดตัวเด็ดดูดูได้ ดูนะ
ไหนอ่ะ
ดูเด็ดดูนะ
อ๋อนี่นะ อ๋อปกติ มาจอดแล้วก็ขยับ อ้าวไป
นี่ไปถ่ายดิ
เออ
ดูหน้าดูหน้า เอาไม่ก็ช่วยหรอก
อ้าวถอย คันนี้เครื่องสี่สูบนะแต่รอบได้ รอบเกียร์รอบเฟืองท้ายได้ แรงอยู่ ร้อยสี่สิบแรง
หน้าเนาะ ได้เลย ได้ได้ได้เลย
อ๋อเดี๋ยวเขาถอยชนกัน
ไปแล้วสองพันหนึ่ง ติดเอว
อ่าติดแล้วครับ
เอว
เดี๋ยวแมคโครต้องขยับมา ดันให้
เอ๋เหรอ
อ่ะ กี่เมื่อกี้หนึ่งไป
เก็บไป
โอ้แรงอยู่ครับรถคันนี้ ร่วมอีกแล้วตรงนี้ <laughs> จานชูจะเอายังไงครับงานมีแต่หินแบบนี้ โอ้ แต่ถ้าไม่มีหินนี่ปูทางได้มันก็ไปเร็วอยู่นะ แต่มีหินนี่รับรองเลย อืด ช้า
ก็เพื่อนแบบนี้
ส่วนคันนี้ก็ เสร็จตินครับ เออดินข้างบนแห้งอยู่ ดินข้างบนวิ่งสบายเลยไม่ต้องปูไม่ต้องไรเลยครับ วิ่งได้ ไม่มียุบเลยอ่ะ โอ้ ไม่ต้องปูเลยวิ่งได้แบบสบายๆเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ